การเต้นโชว์สาวอาจทำให้คุณเจ็บตัวได้ นี่เป็นไงล่ะจ๊ะน้องสาวนี่อ๋อดูท่าเต้นของพี่นี่โอ้เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะอ๋อเย่อู้วู้เย่ อู้เออแม่เออเจ็บ ฉันหวังว่าคงจะไม่เข้าผิดห้องนะ เฮ้ย อะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย เออ โอ้แม่ง โทษทีนะนี่มันห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหญิงนะ เฮ้ย หาแม่งตรงเว้ย เฮ้ยมึงอย่าบอกใครนะเว้ย เฮ้ยทุกคนไอ้ยานี่มันหำตรงเว้ย <laughs> และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณเดินเตะโต๊ะ ขอเข้าไปหน่อยนะครับ โอ้ โอ้ ไอ้ แม่งเอ้ยเจ็บโคตรเลย โอ้แม่งเออเออ และนี่ก็คือศิลปะ หืมจงดูศิลปะของฉันซะ นี่นี่นี่โอ้ นี่แน่นี่นี่แน่แม่งโคตรเก่งเลย นี่แน่เสร็จแล้วเฮียอะไรวะเนี่ย เป็นไงล่ะศิลปะของกูน่ะ ไอ้ผู้ชายบ้าเอ้ยฮะ อืมหลบแม่งแหละ เออโอ้ไอ้ติ๊บกู กีฬาขว้างบอลเป็นกีฬาที่อันตราย จัดมาเลยน้องสาวมาอู้ เออเออทูนพันไม่นี่เออเออ อะไรเอ่ยอยู่ในกระเป๋า เอาละได้เวลาไปเที่ยวแล้วอืมเฮ้ยเฮ้ย อะไรหนักๆอ่ะ ปิดแม่งเลย สิ่งที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้อาจทำให้คุณเสียวคอได้ รุ่นพี่จะให้หนูกินยาเลิฟงั้นเหรอ จะบ้าเหรอ เป็นเด็กเป็นเล็กกินได้ไงเล่าโธ่ถ้าหนูกินแล้วก็หนูอยากลองทำท่านี้ดูละ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณคิดไปเอง เฮ้ยเออ เออไม่ ไม่นะจับมือฉันไว้ อืมเออเออไม่นะไม่ขอโทษด้วยนะ ไม่โหไอสัตว์กูก็นึกว่าสูง เอ๊ะนี่มันวิดีโออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นวิดีโออะไร มันยังไม่ได้หมดแค่นั้น มันยังโทรตามผมมาอีกต่างหาก ผมไม่รู้จะทำยังไงดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่ หก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าไม่กดแล้วก็ต้องเจออย่างนี้ ยา
Oh, that looks big. It looks huge.